เราจะไปขอสุมาพี่น้องอย่างเรียบร้อยอีก
สวัสดีค่ะ
ผม
วันนี้มาเที่ยวคำชะโนด
โอ้
ไหว้ปู่ย่า
ท่านใดมีบายสีได้พี่น้องเด้อบายสีในมือของท่านก็หันหน้าเข้าสู่ตัวเราในการกราบไหว้องค์ปู่องค์ย่านะครับ เพื่อจะได้สื่อสารกับองค์ปู่ย่าได้ในเมื่อเวลาเราขอพรนะครับ เอามาที่อะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรขอได้เลยนะครับ ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา จงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ ด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า ขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถาน ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธ
สาธุ
ุ
เสร็จพิธีเข้าวางถวายเลยนะครับ ดอกไม้พวงมาลัยพานบายสีหมากบุหรี่นะครับ
ก็ถวายเลยนะครับดอกไม้พวงมาลัยบาทผู้บุหรี่ที่นำมาถวายองค์ท่านนะครับ ถวายที่นี่ที่เดียวเลยเด้อนะครับส่วนปัจจุปัจจัยพี่น้องจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่ หรือหยอดตู้บริจาคก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะขอลากับพี่น้องให้ยกมาหาผมเด้อหลังจากถวายแล้วผมจะลาให้ครับผม
เอาถวายของ เสร็จแล้วนะครับจุดต่อไปนะครับด้านโน้นนะครับ มะเดื่อใหญ่
เขาถวายเลยครับพี่น้องเขาถวายเลยนะครับ
ไปนี่ละยายว่างไว้
ถวายเลยครับพี่น้องถวายเลยดอกไม้พวงมาลัยบาทผู้บุหรี่ถวายที่นี่ที่เดียวนะครับ
นะครับยืน
ทีนี้นะครับ
สีแดงครับยืนเข้าจุดสีแดงก่อนนะครับ
ท่านใดที่จะลากลับให้ยกมาเลยเด้อนะครับ ถ้าไม่ลาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บลงถุงนะครับ ถ้ามันเต็มโต๊ะนะครับ พี่น้องจะหายากนะ ถ้าไม่ลาก็ถวายได้เลยเด้อ
ไปทางต้นมะเดื่อใหญ่
พี่น้องมาถึงแล้วก็ให้สังเกตพื้นแดงๆมาพี่น้องจับก่อนเด้อ <laughs> ยืนได้แดงได้ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ แดงได้ทุกท่านท่านแดง
อันนี้คือต้นมะเดื่อในคำชะโนดค่ะ ต้นมะเดื่อใหญ่ ตัวต้น สูงมากเลย น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 เมตร อันนี้เราไปทางบ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กัน นี่ต้นเล็กๆ นี่ต้นที่ขึ้นมาใหม่ ต้นชะโนด ร่มเย็นมากเลยค่ะ เข้ามาในนี้ร่มเย็นมากเลย
ขอให้ครอบครัวของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขในศาสนาขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรวันนี้
ตัวอะไรอ่ะ นกเหรอ ตัวอย่างย่ายผิด กระรอกใช่ไหม
ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
กระรอก ไม่ใช่ กระรอก
ดีแล้วพี่น้องเนาะ ดอกไม้พวงมาลัย บุรีนำมาถวายที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผม ปัจจุปัจจัยพี่น้องจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่ย่าพี่น้องหยอดตู้บริจาคก็ได้นะ
ไปทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับหรือว่าติดแต่เขียนใบสีก็ได้นะครับผม ถวายเลยนะครับถวายเลย
แต่ก่อนขอพรจะขึ้นไปบนศาลาค่ะเพื่อนๆแต่นี้ อยู่ข้างล่างเพราะว่า ชะโนด สูงมาก อยู่ข้างล่างเพราะว่า โควิด ไม่ได้ จิ้งกืออีกแล้วพี่เฟิร์น จิ้งกือเป็นเลข9เลย นี่ไง9ตัวหนึ่งศูนย์อยู่ข้างล่างนะ เนาะ <laughs> มาที่นี่ต้องแปล เป็น อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อนๆอันนี้ลึกมากนะคะ ยังไม่ถึงเลย บ่อนี้ลึก มีน้ำมีตลอด ยังไม่ถึงลึกมาก แต่ก่อนจะได้พรมหัวอยู่คือน้ำมนต์แต่ตอนนี้โควิด-19 ไม่ได้ ได้ล้อมไว้ นักท่องเที่ยวมาจากสารทิศ ทั่วประเทศ
วิสุทธิเทวา ปัทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง มหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรขอได้เลยนะครับ
แต่ละต้นสูงมากเลย นั่นไม่ต่ำกว่า20 เมตร 20-30 ได้อะ ผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะ บรรยากาศข้างหน้า
ต้อนรับทุกท่าน ครับผู้ที่มาใหม่นะครับ ที่ยังไม่ผ่านการคัดกรองนะครับ อย่าเพิ่งถอดรองเท้าเดินมาเลยนะครับ เดินมา มันจะหมดเวลาก่อน
นี่บรรยากาศรอบๆ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคไปทางโน้น
52ใบจ้ะ
ไหว้เสร็จก็ไปเสี่ยงโชคทางโน้นค่ะ <laughs> บรรยากาศรอบๆคำชะโนด
เขียนอยู่เขียนก็ได้ก็ได้เนาะ54ติ
อืม
ก็เลขที่ตัว